ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ จ้ะ เห็นแบบนี้ก็รู้เลยเนาะว่าอาหารคือต้องง่ายแน่นอน น่าจะเป็นข้าวผัดใช่ไหม ข้าวผัดไก่แต่เป็นคล้ายๆผัดกะเพราเนาะ เราตำพริกแกงไว้ด้วย อุ๊ย ตำพริกกระเทียมไว้ด้วยจ้ะ ไปะลงมือทำกันจ้ะ เริ่มค่ะ ใส่น้ำมันก่อนเลยเนาะ โอเค ใส่ไข่ลงไป บิสมิลลาห์ ค่ะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเนาะ ทำแบบเหมือนข้าวผัดง่ายๆนะคะ พอไข่สุกประมาณนี้เนาะ เราก็ตักพักไว้จ้ะ ใส่น้ำมันอีกนิดหน่อยเนาะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ ผัดให้หอมจ้ะ พอหอมดีเนาะ ใส่ไก่ลงไปจ้ะ ผัดให้ไก่สุกจ้ะ จ้า พอไข่เริ่มสุกเนาะ ใส่หอมใหญ่จ้ะ ลงไป ปรุงรสกันจ้ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเนาะ ซีอิ๊วหวานจ้ะ หอยนิดหน่อยจ้ะ จากนี้เราก็จะผัดให้แห้งๆหน่อยเนาะ พอชิมรสได้ที่แล้วเนาะ ตามเราต้องการแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไป อันนี้เป็นข้าวเย็นเนาะ เราหุงไว้ ข้าว พอใช้ข้าวเย็นอะข้าวเขาจะได้แบบเหมือนไม่เละเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ นี่ถ้ามีใบกะเพราด้วยเยี่ยมเลย แต่ไม่มีจ้ะ ก็กลายเป็นข้าวผัดพริกธรรมดาค่ะ ค่ะ ในระหว่างที่เราผัดข้าวอยู่เนี่ยเนาะ ให้เข้ากันเราก็ใส่พริกลงไปจ้ะ นี่ความเผ็ดนี่แล้วแต่เราเนาะเพื่อนๆ เข้ากันดีแล้ว โอเค เราก็จะใส่ไข่ลงไปจ้ะ ค่ะ อันนี้โรยหน้า ต้นหอมผักชีค่ะ ข้าวผัดกะเพรา ง่ายๆจ้ะ ข้าวผัดกะเพราไร้กะเพรา ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย